พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมึนทั้งคู่
เธอสิมึน
อ้าวงั้นส่งฮอนคูไป
งูเขียว
โอ้ยเออนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าโหลแกเป็นลูกหมูตัวที่เท่าไหร่แหวะ
กี้เป็นหวัดอ่ะต้องกินวิตามินซีนะเดี๋ยวผมไปซื้อให้
เฮ้ ขายของเก่ง
ครูส้มจีดคะงูปลอมอยู่บนหัว
สวัสดีค่ะ ครูส้มจีด
อ้าวสวัสดีสวัสดีอ้าวพวกเธอมาก็ดีแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวห้องเราอ่ะจะมีเล่านิทาน
เรื่องอะไรคะ
เรื่องลูกหมู3ตัว เดี๋ยวครูฝากลูกเกดหน่อยนะ
ไม่ต้องให้ลูกเกดแล้วค่ะ ให้หนูค่ะ งานนี้หนูถนัด
แต่หญิงแพรรี่ด้วยฝากหน่อยนะ
หล่อนนี่ขยันเอาหน้าจริงๆนะยายลูกแก๊ส
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอ้าเพื่อนๆอยู่กันครบเลย
เจ้าหมูตัวแรกเหมือนจะอ้วนเลยทำอะไรง่ายๆงงๆ
เอ้าแต่บ้านมันก็เสร็จไวไหมล่ะไม่หาอะไรกิน
ถ้าอยากได้บ้านง่ายๆนะต้องบ้านไม้ดิ
แต่ถ้าอยากได้บ้านที่เบานะต้องใช้ขนเป็ด
เดี๋ยวนะขนเป็ดมันสร้างบ้านได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
แล้วแกพูดทำไม
ก็ฉันอยากจะพูดไง
มันไม่สนใจพวกเราเลย งั้นต้องเจองอมปู
งอมปู
งูปลอม พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมึนทั้งคู่
เธอสิมึน
อ้าวงั้นส่งฮอนคูไป
งูเขียว
โอ้ยเออนั่นแหละ
เฮ้ยดักเนี่ยบ้านไม้ก็แข็งแรงอยู่ได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหน้าแกว่ะ
ตกใจหน้าแกดิ
เอา
กี้ดูนิสัยมันดิอยู่ดีมาด่าหน้าฉันอะ
เฮ้ยหน้าแก
หน้าแกสิ มีแต่คนด่าหน้าฉัน พวกแกนี่บ้าๆบอๆนะ
แกเปลี่ยนจากดูนิทานอะแล้วเปิดกล้องดูหัวแกสิ
คิดว่าฉันไม่กล้าส่องความสวยของตัวเองเหรอ ได้ มันจะมีกระไรที่หน้าฉันน่ะ ว้ายอะไรวะ มองไม่ชัดว่ะในกล้องอะ
แกเนี่ยโยนซีสัวมันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยพวกเรา ครูส้มจีดบอกว่าห้องเราเนี่ยมีเล่านิทานลูกหมู3ตัว
แล้วเราจะไม่บอกเพื่อนเหรอ
บอกมันก็โดนด่าดิไป
บ้านฟังแข็งแรงแล้ว
โอ้ยต้องสร้างบ้านอีกดิ
โอ้ยไม่ต้องเถียงกันขึ้นข้างบน
อ้าวแกเมื่อกี้แกชี้หน้าฉันเหรอฮะสักหนึ่งเสาไฟฟ้าไหม
วิ่งแข่งกันเหรอ
เปล่าฉันจะไปเล่นซ่อนแอบไงแล้วแอบมาหลังเสาไฟฟ้า
ทันใดนั้นลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองก็ถามตัวที่สามว่า
ถามว่าอะไรวะ
บนหัวแกมีอะไรวะ
นั่นนะสิ
ไม่มีบนหัวฉันไม่มีอะไร
ลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองก็พูดพร้อมกันว่าเรื่องของแกพวกฉันไปละ บอกเอาบุญบนหัวแกมี
งอมปู
งูปลอมแฮ่
อะไรใครกินปู ไอ้ยะงูเขียวแต่มันเป็นตัวปลอมไงคนดูแกจะไปไหนก็ไป ฉันขึ้นห้องเรียนละ
จี๊ดขึ้นไปสอนเด็กๆวาดภาพระบายสีข้างบนดีกว่า อ้าวนักเรียนเดี๋ยวเตรียมตัววาดภาพระบายสี
ครูส้มจี๊ดคะงูปลอมอยู่บนหัว
เราเป็นครูเราจะไม่กรีดอึบไว้ เด็กหญิงลูกเกดอยู่เอาไปที
แล้วงูอยู่บนหัวคุณได้ไงคะ
มีพิรุษนะแก
ไม่แถวนี้ต้นไม้มันเยอะไงงูมันอาจจะไต่ขึ้นมาก็ได้
ใครไม่รู้เอางูปลอมมาเล่นเนี่ยเอ้ยไป หงุดหงิดจริงๆเลยใครเอามาเล่นชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีนิทานลูกหมู3ตัว เอาลงมือทำ
แต่ในนี้มี2ตัวค่ะ
กี้อย่าบูบี้
กี้อย่าบิดเบี้ยวเนาะ
เจ้าโหลแกเป็นลูกหมูตัวที่เท่าไหร่แหวะ
ฉันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละฉันเป็น Miss Universe
แกอะทะลุมาจาก multiverse ไหน
กี้ไม่ต้องพูดเนาะ เป็นหวัดแล้วก็ขยันแพร่มเนาะนางเป็ดก็หุบตูดไปบ้าง
ฉันยังไม่ได้แพร่มอะไรเลยนะ
มัวแต่ชวนฉันคุยเนี่ยฉันได้แค่ส่วนหัวเอง
ให้เพื่อนๆทายกันนะว่าพี่อ้วนวาดลูกหมูบ้านอะไร
แล้วของปุกกี้มีใครรู้บ้าง
เขาคนนั้นคือใครบุคคลปริศนา
ฉันคิดไม่ออกว่าจะวาดยังไง
ติดคุยเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยแหละ
เอ้าเตงไม่ให้กำลังใจเขาเลยอ่ะ
ลูกหมูฉันเหมือนตุ๊กตาเลย
เจ้าหมาป่าแกคิดร้ายกับเจ้าหมูตกอยู่ในกองไฟซะ
พี่ตินเฉลยให้ดีกว่าวาดหมูบ้านไม้
ส่วนเชเอลโรวาดแม่หมูกำลังสอนลูกหมู โดยมีลูกหมาแอบมองอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยฉันไม่ใช่ลูกหมาฉันลูกเป็ด พอใจแกแล้วใช่ไหม
จะดึงดราม่าทำไม
วันนี้นะกี้ไม่พูดเยอะ
ก็ไม่ต้องพูดขยันแพ้ล่มจริงๆเลย
อะไรแพ้ลง
แพร่ม มุกง่ายๆแต่เข้าถึงทุกตำบล
ครูอ่ะเคยไปประกวดเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยได้รางวัลกับเขาหรอก แต่ก็สามารถดูเป็นต้นแบบได้นะ
ฉันคืบหน้ามานิดหน่อยแล้วทำไมหัวแม่หมูเหมือนเม็ดถั่วเขียวเลย
วันนี้พี่อ้วนเข้ามาอีกแล้วครับหมูบ้านไม้
โอ้ยอ้วนทำลายป่าไม้อะไม่ชอบเลยบอกตรง
ขยันพูดขยันพูดจอเข็บก็ขยันพูด
เจ็บคอ
ผมคือคนขายฟืน
ฟาง
ก็ขายฟืนขายฟางได้ไง
จะขายอะไรก็ขายไปแต่อย่าขายความรักให้ใคร
ตัวนี้มันเจ้าชู้
เจ้าเหลม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเจ้าอ้วนนี่ก็
ทำไมมีอะไรความลับคุณเยอะนะ
อ้วนความลับของมันอะฉันให้เรื่องละ5 บาท
ได้
ผมให้20
แสดงความลับแกเยอะนะ
ไม่มีเขาหยอกเฉย
เป็นยังไงคะน้องๆทางบ้านวาดตามอยู่ใช่ไหม นี่ไงคะไม่สวยแต่ร่าเริง
หมาป่าจะเป่าบ้านของลูกหมูทุกตัวให้กระจุย
แกจะมาเป่าบ้านฉันเหรอบ้านฟางฉันหนักนะ
ทำไมฉันอยู่ในกองไฟจังซี่
จังสิแล้วมันตั้งถอนจังสิแล้วมันตั้งถอน
ไม่น่าไปเปิดทางให้มันเล่นเลยลูกแกเอ้ย
มัวแต่เต้นอยู่นั่นน่ะวาดก็ยังไม่เสร็จ
ขอสีด้วยค่ะ
หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มารอบนี้ก็ยังวาดไม่เสร็จ
โอ้ยได้หนูว่าพี่สองเนี่ย
สีด้วยครับ
อ้าวไม่ใช่เต้นเป็นหวัดนะก็ขยันพูดขยันพูด
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
รักคนที่เขารักเราอ่ะเข้าใจไหม
เอาทำไมครูพูดงี้อะคะ
รักแพรรี่ดีแล้ว
ครูพูดถูกใจหนูให้กดไลค์ขอบคุณค่ะ
ครูพูดถูกใจมากเลยค่ะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เฮ้ยทำไมอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวไก่ทำไมไม่พาไป
ก็ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
จะมีหมูตัวไหนรอดพ้นจากหมาป่า
กี้เป็นหวัดอ่ะต้องกินวิตามินซีนะเดี๋ยวผมไปซื้อให้
เฮ้ขายของเก่ง
ขยันพูดจริง
ๆเอาอ้วนถามฉันก็ต้องพูดดิ
แกต้องเงียบ
เอาเหรอ
กี้ซื้อไหม
แกต้องไม่มีเสียงเลย
ฉันคลืบหน้ามาอีกหน่อยแววมีลูกๆของเขา
ลงสีที่บ้านพี่น้องตัวอื่นก่อน
บ้านเราแข็งแรงที่สุดสินะ
โอ้ยขยันพูด
ผมมันคนขายฟาง
ครับครับขายฟางผมหน่อย
ได้
เฮ้ยมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าวะ
ไม่มีไม่มีมันไปรับเปลี่ยนหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่
ก็แกโง่ไง
อ้าว
น่าสงสารแม่หมูลูกหมูตุยหมดแล้ว
นี่เธออ่านนิทานจบปะเนี่ย
ไม่จบ
นั่นไง
เพ้อไปเรื่อยฉันจะเป่าบ้านแกเป็นตัวแรกเลย
เสร็จแวว
เฮ้ย
ก็ฉันไม่พูดเยอะไงเลยมีเวลาทำ
นี่หญิงปุกกี้ดูของครูส้มจีสิ
นี่ตาหมูเหรอคะ
ไม่ใช่แว่นตา
เอาแล้วไม่ตามอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ตาเขาเรียกลักยิ้ม
ค่ะ
แรงนะปัดของครูแรงนะ
เสร็จแล้วเฮ้ยลูกแกนี่แกอยากจะหักกับฉันเหรอ โอ้โหเดินไปไม่สนฉันด้วย
เสร็จเร็ว
เจ้าอ้วน
กลัวลืมชื่อผมเหรอ
หมาป่าแกเป่าลมบ้านนางเป็ดเหรอ
เฮ้ยแล้วมาเป่าลมบ้านฉันใหม่อ่ะ
คุกกี้
อะไร
เปล่าเรียกเฉยกลัวลืมชื่อ
โอ้โห
นี่เราต้องนั่งรอมันคนเดียวเนี่ย
ลูกแก๊สเวลาทำงานศิลปะต้องใจเย็นๆนะ
ส่งกันครบแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
บ้านของฉันแข็งแรงที่สุดใครจะมาเป่าก็ไม่ปลิว
ก็ทำไมฉันถึงตกมาเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันพลาดนิดเดียวฉันตกลงปล่องไฟเลย
ก็แกมันโง่ไง
โอ้
เฮ้ยบ้านฟางของแกไม่แข็งแรงนะไม่ต้องยุ่งนะ
สู้บ้านไม้ของผมไม่ได้
ไม่ต้องยุ่งอ้วน
บ้านไม้มันไม่ปลิวหรอก
เดี๋ยวฉันจะเป่าให้แกปลิวเดี๋ยวนี้แหละ อย่าให้ฉันเจอแกนะลูกหมูจับกินให้หมดเลย
เอ้ยอย่าจับกินลุงผมห้ามไว้ก่อนเลย ลุงครับลุงครับผมขอซื้อฟางมาทำบ้านหน่อยได้เลยได้เลย
ไม่สนใจฉันหน่อยเหรอ
แกเป็นใคร
ลูกๆทั้ง3ตัวอยากได้เงินกันกี่บาท
กี่บาทก็ได้ครับ
เฮ้ยใจนานไหม
ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวต
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ